Apinews.
สวัสดีค่ะทุกคนแหมวันนี้มีข่าวมาอีกแล้วนะคะ เป็นข่าวที่ดูจะแบบว่าย้อนแย้งกับความรู้สึกของเราสักนิดนึงอะนะคะจริงๆก็ไม่นิดนะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับน้องลิสอย่างแน่นอนนะคะจำได้หรือเปล่านะคะที่ทางเกาหลีเนาะเขาก็บอกว่าที่เราไม่ค่อยเห็นเพลง Money เอามาออกทีวีของเขาเท่าไหร่หรือว่ารายการโชว์ต่างๆ หรือแม้แต่แบบแทบจะลืมการโปรโมทเพลงนี้ไปเลยอะนะ เพราะว่าข้ออ้างส่วนหนึ่งนะคะเขาบอกเหตุผลว่ามันมีเนื้อหาที่แบบว่าแหมอาจจะฟาดฟาดเวียงเวียงแรงๆไม่เหมาะที่จะเด็กๆดูนะ ถ้าเอาไปออกทีวีหรืออะไรแบบนี้นะคะ คราวนี้ค่ะ เราคงได้เห็นแล้วว่าดอกแรกเนี่ย มีคนเอาไปทำค่ะ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเพลงเด็กเลยนะ
Check, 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 check that honey making toast in my slumber.
แล้วก็เปลี่ยนนะเป็นแบบจาก drop money เป็น drop honey ไงเห็นไหมน่ารักน่ารักใน TikTok อะนะคะ กลายเป็นว่าแบบจังหวะทำนองอะไรต่างๆ มันก็ถูกใจเด็กเล็ก เอาไปแปลงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ใครบอกไม่เหมาะก็ <laughs> เด็กๆฟังกันทั่วโลกเลยจ้ะ คราวนี้มีอีกเสียงยืนยันนะคะ ว่าจริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ย มันควรจะเป็นเพลงต้องห้ามจริงหรือเปล่า แล้วเด็กเนี่ยไม่ฟังจริงๆเหรอนะคะ ถึงแม้จะมีส่วนหนึ่งอ้างว่าโอเคแหละ ไม่เหมาะกับเด็กเนื้อหาคำร้องอะไรก็แล้วแต่ภาษาสลงแสลงงุนงี้งันนะคะ แต่กลายเป็นว่ามันก็หนีไม่พ้นค่ะ เด็กรุ่นใหม่นะ นี่มัน 2021 แล้วนะคะ เด็กๆเนี่ยใช้โซเชียลเก่งมากนะ แค่เขียนนิ้วมือหรือบางทีแบบระบบสั่งการด้วยเสียงด้วยซ้ำนะคะ เขาก็ได้ดูอะไรที่เขาอยากดูแล้วนะคะ ล่าสุดค่ะบริษัทที่ชื่อว่า Kaspersky นะคะ ก็เป็นบริษัทแบบว่าผลิตซอฟต์แวร์ค่ะ แล้วก็ผลิตเกี่ยวกับการแอนตี้ไวรัสนะคะ เกี่ยวกับระบบ IT นี่แหละระดับโลกเลย เขาก็ทำให้กับ Windows นะคะทำให้กับMac อะไรประมาณนี้เลยนะคะ เขาก็มีผลสำรวจค่ะ เพราะเขาก็คลุกคลีอยู่กับเรื่องราวของ IT แล้วก็โซเชียลเนาะเขาก็พาดหัวข้อเลยว่าประมาณว่า นี่อาจจะเป็นแบบของขวัญคริสต์มาสที่แบบว่าเด็กๆชอบ แล้วก็ตามหามากที่สุดหรือเปล่านะคะ เขาก็บอกว่าเพลง K-POP เนี่ยยังมาแรงมากติดการค้นหาของเด็กๆทั่วโลกเลยนะคะ แต่ว่านอกจากจะมาในนามของวงแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Blackpink BTS อะไรก็แล้วแต่นะคะอ๋อแล้วเขาก็ยังมีแบบว่าศิลปินนะทางต่างประเทศด้วย แต่เขาบอกว่าที่เด็กๆค้นหามากที่สุดค่ะ นั่นก็คือเพลง Money นี่แหละนะคะ ทั้ง Money ทั้ง Lalisa ด้วยนะคะ แต่เพลง Money นี่คือแบบติดลมบนมาก เด็กดูมากที่สุดเลยเขาบอกอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าบริษัทซอฟต์แวร์เหล่านี้นะคะ เขาจะสามารถดูได้ว่าเด็กๆเนี่ยเข้ามาดู YouTube เนี่ยอายุเท่าไหร่เพศหญิงเพศชาย คืออย่างแอดกิฟเองเนี่ยสมมุติว่าแฟนเพจเข้ามาดูนะแอดก็จะสามารถรู้ได้เลยเหมือนกันว่าช่วงอายุของผู้ชมของแอดเนี่ยอายุเท่าไหร่เป็นผู้หญิงผู้ชายชอบเนื้อหาประมาณไหนเขาก็จะวิเคราะห์ให้เราเห็นเลยนะคะเหมือนกันค่ะแล้วนี่ยิ่งเป็นแบบบริษัทระดับโลกนะเขาก็เจาะเขาก็เห็นได้ลึกกว่าเราเยอะเลยนะคะเขาบอกเลยค่ะว่าเพลง Money เนี่ยเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ยืนหนึ่งมากเด็กเล็กเด็กน้อยชอบฟัง คราวนี้จะมาบอกว่าเป็นเพลงต้องห้ามของเด็กๆหรือว่าหยุดโปรโมทเนี่ยก็คงไม่ใช่เหตุผลแล้วนะคะ คือโซเชียลเนี่ยมันไม่ใช่ประตูบ้านเนอะล็อกแล้วจะเข้าไม่ได้นะคะทุกคนมีมือถือกันหมดแล้วแล้วก็แน่นอนค่ะว่าบางครั้งเนี่ยเรื่องของดนตรีมันเป็นงานอาร์ตเนอะก็อาจจะไม่ได้มานั่งแบบฟังว่าเนื้อหามันอะไรขนาดนั้นทั้งหมดนะคะแต่เรื่องของท่วงทำนองการร้องการแรปเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาชนะใจเด็กๆเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของการเต้นเนาะบางทีเขาดูนะเขาก็เปิดดูน้องลิสเต้นนะคะก็ถือว่าเป็นไอดอลของเด็กๆทั่วโลกแบบนี้คราวนี้จะมาห้ามกันเนี่ยมันก็ดูไม่ใช่เหตุผลนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเอามาให้ดูกันนะคะว่าเอ๊ะมันค่อนข้างจะย้อนแย้งอยู่เยอะเหมือนกันนะคะซึ่งบริษัทที่ว่าเนี่ยนะคะเขาก็ตั้งอยู่ในรัสเซียนั่นเองค่ะแต่ว่าก็ดูแลเป็นแบบว่า service ซอฟต์แวร์ของทั่วโลกอย่างที่แอดได้เล่าไปให้ฟังนะคะ ก็ประมาณนั้นละค่ะเอามาบอกให้ฟังนะว่าอันนี้เป็นอีกหลักฐานเลยค่ะจากทางต่างประเทศที่เขายืนยันด้วยสถิติการเข้าชมเลยนะคะว่าเพลง Money เนี่ยฮอตมากในตลาดเด็กเล็กนะอันนี้คือถ้าพูดถึงวัยรุ่นผู้ใหญ่กลางคนทำงานเนี่ยฟังอยู่แล้วเพียงแต่พอบอกว่าห้ามเด็กแต่ท้ายที่สุดเด็กฟังเยอะมากเนี่ยมันก็เลยแบบ นะจ๊ะอ่ะวันนี้เอามาเมาให้ฟังกันประมาณนี้นะคะบอกกันนิดนึงค่ะว่า มองแทนเด็กๆหน่อยสมมติว่าเราเป็นแบบอายุเท่าน้องๆเขา แล้วมาห้ามแบบนี้เราจะรู้สึกยังไงหรือว่าอยากให้ผู้ใหญ่มองด้วยเหตุผลอะไรกันแน่ในการเสพสื่อหรือว่าดูสื่อบันเทิงนะลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะคำถามแอดยากจริงจังไปไหมวันนี้ไม่หรอกค่ะเพราะว่าแอดก็ส่องแล้วว่าวิเคราะห์แล้วกลุ่มคนดูของแอดนั้นค่อนข้างจะมีความรู้มากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เรียกว่าแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นคอมเมนต์มาเลยนะจ๊ะขอคอมเมนต์แบบน่ารักน่ารักเหมือนเดิมนะคะเอาวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ คราวนี้จะมาบอกว่าเป็นเพลงต้องห้ามของเด็ก
Apinews.